สวัสดีครับผมก็คือตรงนี้โบสถ์รอบอุโบสถนะครับ ก็คือทศชาติชาดกนะครับ ที่พระอาจารย์ในช่างเพิ่นแกะสลักสร้างทางเหนือแกะสลักนะครับ ผม มีสิบชาตินะครับคำย่อก็คือเตช่อสุเนมอผู้จอหน้าวิเวนะครับ ผม ครบสิบศาสตร์อยู่รอบอุโบสถของเฮานะครับ ตรงนี้นะครับก็กระต่ายและบีก็นำเรียนนะครับ เพื่อผู้ใดจะมาเที่ยวชมกราบไหว้วัดภูขาวของเฮานะครับ สิได้ได้ศึกษานะครับทัศนศึกษาพร้อมได้ความรู้พร้อมนะครับ ว่า รอบๆอุโบสถเพิ่นแกะสลักอีหยังแน่นะครับ มีเสาไม้สี่สิบต้นไม้ใต้เขื่อนลำปาวของเฮานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ศาสตร์นี่ก็สุวรรณสามนะครับนี่ศาสตร์นี่เป็นสุวรรณสาม นะครับ เตชอสุนิมอผู้จอนาวิเบครับ เป็นสถานที่ทัศนศึกษาศึกษาให้ความรู้นะครับ มหาชนกนะครับตัวนี้มหาชนกนะครับ มีหลากหลายนะครับ ผมมีหลากหลาย อันนี้นะเตมี่แสดงบุญครับเตมี่นะประมาณเตมี่นะครับ แล้วก็ศาสตร์สุดท้ายก็คือพระเวสสันดร อ่าสู้โศกกำลังนำหาสิเพื่อไปขอกันหาชาลีนะครับ กันหาชาลีของเพิ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ชูโศกได้แฟนสาวแล้วแฟนสาวอยากได้ ลูกพระเวสสันดรนะครับเลยให้สู้โศกไปขอ ไปขอแล้วชาติปัจจุบันก็เกิดมาสู้โศกนี่เป็นเทวทัต นางแฟนสาวของกันหาชาลีนี่เออแฟนสาวกันของกันสู้โศกนี่ก็เป็น เอ่อนางกินจาที่ดินดูดคือกันนะครับธรณีดูดนะครับ ที่ไปให้สู้โศกไปขอ นะครับ ครับรอบๆอุโบสถของเฮานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมคือกันนะครับเที่ยวชมมานะครับ ยังมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ที่โบสถ์ใหม่ใต้เขื่อนลำปาวของเฮานะครับ ผม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มานะครับ ผมก็เที่ยวชมนะครับ ผม เป็นไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวนะครับไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวมีเอกสารด้วยในตู้เอกสารนะครับ การเคลื่อนย้ายไม้มานะครับ จากขึ้นเขื่อนนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ผมที่วัดภูขาวของเฮานะครับ ผม ที่รอบๆโบสถ์นะครับ อาจจะแสงบนอยู่เป็นไรเมื่อนี้นะครับ มาได้ ด้านบนก็แกะสลักเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ ที่วัดภูขาวของเฮานะครับ ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ